ข่าวสารน่ารู้เกี่ยวกับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้รับ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ โดยจะโอนในเดือนมิถุนายน คือวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ คราวนี้เราจะมาบอกวิธีการสมัครและคุณสมบัติของผู้ที่เข้าหลักเกณฑ์นะครับ ที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ แล้วได้เท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันอย่างละเอียดเลยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแบบ step up นะครับ แบบขั้นบันไดก็คืออายุตั้งแต่ หกสิบถึงหกสิบเก้า นะครับ จะได้รับ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ได้รับ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ได้รับ แปดร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับ หนึ่งพัน บาทนะครับนะ ตอนนี้ยังใช้ step นี้อยู่นะครับ อนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ลองดูนะครับ สำหรับผู้ที่เกิด ก่อน สอง กันยายน สองห้าศูนย์เจ็ด สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ตุลาคม หกห้า ถึงกันยายน สองห้าหกหก เลยทีเดียวนะครับ ใครที่อายุถึงแล้วก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับ เกณฑ์ใหม่เบี้ยผู้สูงอายุ สองห้าหกหก นะครับ มีสัญชาติไทย มีชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้านในเขตปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ซึ่งยืนยันสิทธิ์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็เป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุได้กำหนดเอาไว้ รวมถึงใครที่ได้บำนาญชราภาพก็สามารถยังคงได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องคุณสมบัติที่เราพูดกันนะครับ ณ ตอนนี้ยังไม่ออกคุณสมบัติที่ชัดเจนออกมานะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าคุณสมบัติที่ว่าเป็นผู้ที่มีรายได้ไม่เพียงพอนะครับ หรือเป็นผู้ไม่มีรายได้มันประมาณเท่าไหร่เงื่อนไขอย่างไรแบบไหน เดี๋ยวเราค่อยติดตามรับชมกันนะครับ เดี๋ยวมีข่าวความเคลื่อนไหวคงจะมาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งละกันนะครับ สำหรับ เบี้ยผู้สูงอายุในเดือนกันยายน สองห้าหกหก นี้จะโอนวันที่ แปด กันยายน สองห้าหกหก เพราะนั้นรอรับได้เลยนะ หลักฐานการลงทะเบียนยังชีพผู้สูงอายุเมื่อเข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์ทุกอย่างครบถ้วนนะครับ กรณีคุณลงทะเบียนด้วยตัวเอง คุณก็สามารถเอาสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนจำนวนหนึ่งชุด สำเนาทะเบียนบ้านจำนวนหนึ่งชุด สำเนาบัญชีเงินฝากออมทรัพย์จำนวนหนึ่งชุดนะครับ ไปได้เลยนะสอง ในกรณีผู้สูงอายุไม่สามารถลงทะเบียนได้ด้วยตนเอง ก็ต้องมีหนังสือมอบอำนาจยื่นแบบฟอร์ม ติดต่อเจ้าที่โดยตรงนะครับ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจหนึ่งชุด สำเนาบ้านทะเบียนบ้านของผู้รับมอบอำนาจจำนวนอีกหนึ่งชุดนะครับ สถานที่ที่เราไปก็เป็นจุดบริการในกรุงเทพมหานครสำนักงานเขต ห้าสิบ เขต หรือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.หรืออบต.องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของคุณจริงๆไปเทศบาลดีกว่าง่ายและสะดวกมากกว่านะครับ การสิ้นสุดการรับเบี้ยยังชีพนะครับเมื่อเราได้รับเบี้ยยังชีพไปแล้วนะครับเบี้ยยังชีพนั้นจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อมีสามหลักๆ หนึ่ง เสียชีวิต สอง ขาดคุณสมบัติตามที่ระบุไว้ข้างต้น สาม แจ้งสละสิทธิ์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นหนังสือต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ตนมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ เรื่องคุณสมบัตินั้นนะครับณปัจจุบันมีออกคุณสมบัติในตามระเบียบเนี่ยว่าถ้าใครเคยได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อยู่แล้วนะครับก็ยังคงให้รับเบี้ยยังชีพไปได้นะครับ แต่ใครนะครับที่ เพิ่งสมัครเข้ามานะครับในระเบียบใหม่นะครับในหลังจากที่ระเบียบนั้นออกกำหนดการใช้ไปแล้วนะครับและเพิ่งสมัครเข้ามาเนี่ยใหม่เนี่ย แล้วณปัจจุบันยังไม่มีคุณสมบัติ ชี้ชัดนะครับว่ามีรายได้เท่าไหร่หรืออะไรเนี่ยก็ยังคงให้ได้รับอยู่แต่เมื่อใดก็ตามที่เมื่อมีคุณสมบัติประกาศออกมาชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วคุณคุณสมบัติไม่ครบ คุณก็จะสิ้นสุดนะครับการได้รับเบี้ยยังชีพเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยทุกคนที่อายุครบแล้วก็เข้ากับเงื่อนไขนะครับในสไลด์ก่อนหน้าเนี่ยก็ได้รับกันทุกคนแน่นอนแต่เมื่อใดก็ตามคุณสมบัติออกมาค่อยมาแจกแจงกันอีกทีว่าใครได้รับใครไม่ได้รับนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปเล็กน้อยนะครับก็ลองดูนะ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก่อนจากกันเดี๋ยวไปชมข่าวสารนะครับท้ายคลิปนะ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์หกหกนะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกนะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงหลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัดหนึ่งบัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียงหนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สองห้ ห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบนโมบายแบงกิ้งก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบนโมบายแบงกิ้งให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ย มันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหม ถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามัน มันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลง เรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับ อาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับ ทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับ แอปพลิเคชันแปลกปลอม แอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอน เพราะนั้น อย่านะ ถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ แล้วก็เช็คให้ดีก่อนโอนหนึ่งในอีกส่วนหนึ่งที่หลายท่านนะครับ ก็ เรียกว่าก่อนโอนปุ๊บแล้วไม่ได้ดูชื่อนามสกุลดีพอนะ โอนไปให้ใครก็ไม่รู้ แล้วก็ต้องมานั่ง แจ้งความเพื่อ ขอเงินคืน เสียเวลา เพราะนั้นก่อนโอนเงินไปบัญชีไหน ดูชื่อนามสกุลให้ดี แล้วก็กดจำนวน ออกจำนวนเงินนะครับ ให้ดีนะ อย่าระวังด้วยการกรอกศูนย์เกินไปนะครับ เพราะนั้นมีสติทุกครั้งก่อนกดโอนนะครับ